หลังจากที่เงียบและนิ่งกันไป เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ หลังจากที่นิ่งเงียบกันไป เขารู้สึกว่า ตอนนี้เขาได้ปล่อยวางความรักความสัมพันธ์ได้แล้วในระดับหนึ่ง แต่ภายในใจนั้นก็ยังนึกถึงคิดถึงคุณ เพราะคุณคือผู้หญิงที่เขานั้นรู้สึกว่ามีความรัก มีความจริงใจ มีความจริงจังให้กับคุณอยู่ตลอดและเสมอ ไม่สามารถที่จะเอาความรักครั้งนี้ออกจากใจเขาไปได้ เขาคิดว่ามันคงจะจบไปแล้วกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขารู้สึกว่าเขาได้ปลดปล่อยพันธนาการ ได้ปลดบล็อกตัวเอง และมีชีวิตที่อิสระมากขึ้น ในตอนนี้ เขาได้หันมาจัดการดูแลปัญหาต่างๆในครอบครัว ในเรื่องหน้าที่การงาน ในเรื่องของการจัดสรรการแบ่งเวลาให้กับชีวิตของเขา ให้เกิดสมดุลมากขึ้น ถึงแม้เขาจะคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้เลิกลาสิ้นสุดจบไปแล้วก็ตาม แต่อย่างไรเสียในใจเขาก็ยังคงนึกถึงและคิดถึงคุณตลอด